โยสวัสดีน้องชายทุกคนกันด้วยนะครับถึงจะเป็นผู้หญิงก็เป็นน้องชายผมนะถึงจะอายุเยอะก็เป็นน้องชายผมอยู่ดีนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม จี ที เอ Online ไฟว์ เอ็ม เมือง aicity นะครับแล้วก็อยู่กับพี่ม่อเหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะมาฟาร์ม อัพรถกัน นะฟาร์มไปแต่งเงินเอ้ยฟาร์มเงินไปแต่งรถกันนะครับเออพูดสลับกันเฉยผมไปดูมาแล้วนะ ซี แปด ของเราอ่ะใช้เงินทั้งหมดก็
Airdrop มาแล้วนะลืมเช็ค Robux ก่อนเข้า airdrop ด้วยนะ
สองหมื่นหกพัน นะในการอัปเกรดนะ แต่งเต็มนะรวมเงินทั้งหมดก็เป็น สองหมื่นหกพัน นะครับท่านผู้ชม งานแรกที่ผมจะฟาร์มก็คือผมจะลองนะ ผมจะลองปลาก่อนนะ เออตอนนี้ผมฟาร์มปลาเป็นเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบสี่ตัวแล้วนะ ผมจะฟาร์มให้ครบหนึ่งร้อยตัวเลยแล้วก็ ไปฟาร์มพวกข้าวนะแล้วก็อะโวคาโดไข่พวกนี้ เออแล้วก็ไปฟาร์มรอบเมืองนะครับฟาร์มปลาเสร็จแล้วก็ไปฟาร์มรอบเมืองดูซิว่ามันจะได้ เงินเท่าไหร่นะ อืม ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเข้าไปที่อันนี้ก่อนตกปลานะครับ
ฟาร์มเรา
นี่เห็นปะ พอเข้ามามันก็กลายจะเป็นเออพอเข้ามามันก็กลายเป็นแบบนี้นะ เออ พูดอะไรวะเนี่ยเออ โอเค เดี๋ยวเราจะตกปลาก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาตกปลาตรงนี้เลย ไกลเพื่อนดี <laughs> ไม่หน่วงดีนะจริงๆเข้ามาตรงนี้มันไม่หน่วงดี frame rate พุ่งเลยดูสิโอเคกด E นะครับ กด E แล้วมันก็จะขึ้นรูปเบ็ดขึ้นมาอ่าน้องชายทุกคนเห็นหรือเปล่าว่ามันจะมีหลอดด้านล่างนะ พอหลอดเต็มปุ๊บ มันจะให้เรากดเอ่อมินิเกมนะกดตามมัน เนี่ย S D W A S เห็นไหม เออ มันไม่ เอ เอฟ เค นะจากที่ดูแล้วถ้ามันจะ เอ เอฟ เค น่าจะต้องมีใบเอ่อ วี ไอ พี หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับน้องๆ อ่า D A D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  อ่าเห็นปะต้องกดตามมันนะโอเคเดี๋ยวขอตัดไปเลยแล้วกันตอนที่ฟาร์มเสร็จเพราะว่ามันนานมาก โอเคจัดไป เหลือห้าตัวแล้วเอาว่าจะเสร็จแล้วว่าเหลือนิดเดียว อีกตัวเดียวจะเสร็จแล้ว น้องชายทั้งหลายแหละดูไว้จะเสร็จแล้ว ตัวเดียวจะครบร้อยตัว จะได้ไปทำงานอื่น D S U D U เรียบร้อยปาไปทำงานอื่นกันไม่รอแล้วงานอื่นต้องมาแล้ว โอเคดีนะมันไม่มีน้ำหนักอะท่านผู้ชมนี่มันไม่มีน้ำหนัก ยังดีที่ยังมันไม่มีน้ำหนักนะเออพูดอะไรวะ เออเพลงอะไรวะปาเราไปฟาร์มข้าวกัน วันนี้คือต้องได้ได้อัพอะรถอะคุณผู้ชม เออ แต่รถจะพังกันตอนเนี้ย โอ้ยขับรถอะไรปะเนี่ย เฮ้ยโห ถึงแล้วมา ถึงเวลาฟาร์มข้าวโอเคข้าวก็ประมาณเท่าไหร่ข้าวสามสิบเอ้ยหกสิบเลยว่ะโอ้โห โอเค เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกันนะ ตัดไปเลยดีกว่านะเพราะว่าก็ก็ฟาร์มอ่ะเออก็ดูไปแล้วนะไม่มีอะไรมาก โอเคเจอกัน ตัดไปถึงตอนเสร็จเลย เรียบร้อยต่อไปเป็นงาน เอ่อ งานอะไรวะเรียกอะไรนะอะโวคาโดเออไป let's go ต่อ แต่ก็จอดรถขวางแล้วเมื่อกี้นะ หกสิบเหมือนเดิมนะ ก็ฟาร์มแป๊บเดียวเดี๋ยวตัดเลยเพราะมันไม่มีอะไรมากถ้าอยากดูเต็มๆก็ไปดูคลิปแรกเลยนะครับมีน้องเอ่อคาริน่าพาฟาร์มนะครับอืมซึ่งตอนนี้น้องคาริน่าไปไหนไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่เห็นโทรมาด้วยซ้ำเห็นมีเอาเบอร์ไปไม่เห็นมีไม่เห็นเอาไม่เห็นโทรมาด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวขอตัดเลยเจอกัน โอเค ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยงานต่อไป let's go เลยเร่งด่วน <laughs> ฟาร์มแบบเร่งด่วน ก็อยากรู้อะนะว่ามัน จะได้เงินเท่าไหร่ที่เราตกปลามาด้วยเนาะ เออ ก็น่าจะจะได้เยอะอยู่ละมั้งนะครับมา โอเคฟาร์มไข่ต่อนะครับจังหวะนี้ จากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวขอตัดเลยแล้วกันนะ โอเคครับ เจอกัน โอเคตอนนี้เราก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อย งานต่อไปนะครับ งานต่อไปเป็น อะไรวะลืม ส้มหรือเปล่า เออน่าจะส้มนะต่อไป let's go ฟาร์มแบบ เร่งด่วน ยังไงส้มจริงด้วย และสิ่งที่ผมจะแต่งก็คือพวกแบบว่า ล้ออะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เครื่องพวกเครื่องก็แต่งเต็มให้หมดเลย นะ พวกล้อเนี่ยผมว่าจะเอาล้อเป็นแบบว่า ล้อสปอร์ตอะไรเงี้ยนะต้องไปดูก่อนว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะ เอาแบบเท่เลยปะ สปอยเลอร์ผมไม่รู้ไม่มั่นใจว่าจะใส่หรือเปล่านะสปอยเลอร์นี้อันเดิมมันสวยอยู่แล้วนะท่านผู้ชม อืม ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวขอตัดไปเลย ต้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็งานต่อไปเลย นะครับ ต่อไปเป็นงาน เอ่อแครอทโอเค let's go น้ำมันพอไหมเนี่ยพออยู่แหละเหลือยังเยอะ ฟาร์มแบบเร่งด่วน แบบ speedrun โอเค มา let's go คุณถูกย้ายไปมิติสองแล้ว โอเค หกสิบเหมือนกัน เหมือนจะหกสิบเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่น่าบอกเนาะโอเคไปจัดไป ตัดเหมือนเดิม โอเคงานต่อไป let's go อุ้ยอะไรวะอุ้ย อุ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย รถกูไปไหนแล้ว รถกูลงน้ำไอ้เหี้ย เอ้า โอ้แล้วขับได้อยู่เว้ย กูตกใจเมื่อกี้เนี่ย เอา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 โอ้ ไหวไหมเนี่ย ไม่ไม่กูนี่ไหวไหมเนี่ยโอ้ รอดไหมเนาะ เฮ้ยพี่หม้อขับดีๆดิพี่หม้อ เออโอ้ ขับรถอะไรครับพี่หม้อ แย่ว่ะ ต่อไปน่าจะเป็นโอเค ลูกท้อนะครับลูกท้อของเรา รถครับหรือว่าไหนนี่อีโวรถครับไม่อยากได้มั่งอะรถครับ โอเคน่าจะไม่มีอะไรตัดอีก let's go โอเคจัดต่อ เรียบร้อย ต่อไปเป็นปูนะครับ มันจะเป็นงานสุดท้ายแล้วด้วยนะไป let's go เดี๋ยวต้องแวะเติมน้ำมันด้วยนะเพราะน้ำมันผ่านทางพอดี โอเคเติมน้ำมัน เรียบร้อยไป let's go ถึงแล้วงานเก็บปูฟาร์มต่อไม่รอแล้วครับโอเค ดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อยตัวนะแล้วก็งานรอบเมือง หวังว่าเราจะได้เป็น สักเอ่อสามหมื่นได้ไหมเอาสามหมื่นได้ไหมหวังว่าจะได้นะแบบแต่งแบบ จัดเต็มไปเลยสามหมื่นเลยรออะไรอะ <laughs> โอเคขอตัดเลยแล้วกัน let's go โอเคตอนนี้เราก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยหมดทุกงานแล้วนะโอเคต่อไปก็เป็นขายนะดูซิว่าเราจะ ได้กันเท่าไหร่ อกหักโดนนะอกหักโดนตีคืออะไรวะ
ชาไปส่งหน่อยได้ไหมครับ
ส่งที่ไหน
แต่ที่ขายของครับ
อ้าวขึ้นมาเลย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมีคนวิ่งแล้วน่ะ
ใช่ครับเขาวิ่งแข่งกับผมเมื่อกี้
เอาเหรอ รถไปไหนอะ
ผมหายครับพี่ชายมันขึ้นว่าอยู่ตรงที่ขายของอะ
เอา มาจากไหนเนี่ย
ผมไม่อยากขายของครับผมขับเอเคียวกุดมาครับ
อ๋อ
แล้วมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้
หายไปเลยเหรอ
ใช่ครับมันขึ้นว่าอยู่ที่ขายของเดี๋ยวผมขับเข้าวงปูไปแล้วนะ
อ๋อสังงั้นเลย
ขอบคุณครับพี่ชาย ขอบคุณครับ
ครับผม เอาว่ะมาครับผม ดูซิว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ ปลาหนึ่งร้อยแล้วก็งานรอบเมือง สี่หมื่น เชี่ยสี่หมื่นแปดเอาว่า ถึงเวลา เราต้องไป อัพรถแล้วแต่งรถกันนะครับท่านผู้ชมมา let's go ไม่ไปเก็บของด้วย ไปแต่งรถเลยทีเดียว ถึงแล้ว
อีกห้านาทีรถจะลบแล้วนะคะ
แต่งรถ ตรงนี้นะครับ โอ้ยมีคนแต่งอยู่เหมือนกัน โอเค มา เทอร์โบ จัดเลย เลเวลสี่เบรกจัดไปเลยเลเวลสาม เกียร์จัดไปเลยเลเวลสาม แล้วก็โช้ค จัดไปเลย แล้วก็เกาะจัดไปเลยเต็มเต็ม แล้วก็อันนี้คืออะไรเครื่องไปเลยห้าพัน เรียบร้อยเต็ม ก็ภายนอกนะครับผู้ชม อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ โอเค ของแต่งภายนอกนะผู้ชม อันนี้เป็นท่อนะ กด C ป่ะ C เปลี่ยนมุมอันนี้ไง ไหนขอดูท่อหน่อยสิ อ่ะลองอันนี้ก่อนลองสเกิร์ตหลังก่อนแล้วกันนะผู้ชม อุ้ยกดผิด กดผิดว่ะ บางคนหลัง มีปีกข้างด้วยไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไมอะนะแต่ว่ามันก็เล็กๆเหมือนจะไม่มีใครสังเกตหรอมั้งเอาไปเลยแล้วกันนะสามร้อยจัดเลย แล้วก็บางโคนหน้านะ โคนหน้า
อีกสามนาทีรถจะลบแล้วนะคะ
ไม่รู้จะใส่ไปทำไมนะอันแรกมันก็เท่อยู่แล้ว ไม่ต่างกันนะ วันนี้ มันจะเป็นสเกิร์ตข้างนะครับ สเกิร์ตข้างนี่เท่ไปเนี่ย ว่าเอาแบบแรกดีกว่านะ สองมันไม่เท่ยังไงไม่รู้ แล้วก็ท่อนะไหนดูซิ อันนี้แล้วกัน sport diff อะไรสักอย่างนะเอาเลย อันนี้คืออะไร คาร์บอนก็ไม่เท่นะจริงๆงั้นเราเอาแบบแบบนี้เลย พูดหรอวะ <laughs> แล้วก็อันนี้คืออะไร อ๋อ ตะแกรง
จะลบแล้วนะคะ
ไม่สวยป่ะงั้นไม่เอาแล้วกันนะ จบอันนี้คือ อะไรวะ กระโปรงรถเหรอ อ๋อกระบังลมใช่ไหมเขาเรียกไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่า อะไรสักอย่างเนี่ย เท่ไปเนี่ย งั้นเราเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน แบบสองโอเคสามร้อยอันนี้คืออะไรโหเปิดบรรทุนนะอันเนี้ยมันจะเป็นหลังคางั้นเราไม่เอา ต่อไปเป็นสี อันนี้คือสีล้อ เราไม่เอา อันนี้สีรถใช่ปะ สีรถจริงเราไม่เอา แต่งไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็นสีหลักหรือเปล่า ไม่ใช่ดิ ความเงาของรถนะ อันนี้ อยากลองเป็นสี สีนี้สวยปะ ผมชอบสีนี้ด้วยสิเนี่ยสีออกแบบฟ้าๆหน่อย จัดเลย แล้วก็ เอาล้อห้าห้าแม่งเลยก็ได้มา เดี๋ยวเราต้องลองไปขับดูด้วยนะ น่าจะหมดแล้ว แต่งเต็มเรียบร้อย แล้วก็ไปเก็บรถนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ เรียบร้อยนะครับเก็บรถแล้วก็ เอ่อ เบิกมาใหม่นะ โอ้แรงซะด้วย เฮ้ยแรงนะเนี่ย ว่าไปนั่นแรงนะแรงนะจริงๆ แล้วก็เบิกออกมา บอกเลยว่าเฟี้ยวเฟี้ยวเงาะ นี่เป็นไง เท่เย้อย่างเฟี้ยวอ่ะ ฮ่าฮ่า โอเค เหมือนจะหิวอ่ะเฮ้ย โต๊ะก่อน โอเคเดี๋ยวเราลองไปจกสักตาสักตาสองตาไหมตอนรอแปดเดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยมา ต้องไหวดิวะ ถึงนี้มีปะมีสวย น้ำมันจะหมดว่ะไม่คือผมเติมไปแล้วนะมันไม่มันอันนี้ไม่ให้มันไม่รีให้หรอหรือไงวะ จบแล้วโอ้โหจบไปแล้วด้วย โอ้จบหมดเลยไม่มีเลย ตึกแดงตึกแดงจบไปหรือยังวะ ตึกแดงจบไปหรือยังวะไม่มั่นใจเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ยังตรงนี้ยัง อันนี้จบได้ จบเลยขออย่าพลาดเอาดีๆ โอ้อะไรวะเล็กนิดเดียวเองกดไม่ทันโอ้โห แม่ง ต้องไปถามตัวรอว่ามันซื้อบัตรประกันได้หรือเปล่าถ้าซื้อได้ก็จะดีมาก เฮ้ยตัวรอไปไหนวะ เอ้าแล้วมาจริง มาไหมเนี่ย เฮ้ยไม่มาวะ อ๋อได้ไงเจอแล้ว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 นี่นี่ท่อนี้ท่อนี้ ตึกนี้ตึกนี้ โอเค ตึกเอ่อแถวเอ่อเบิกรถนะ ตึกแถวเบิกรถ หมายถึงพาวรถ ไม่ใช่เบิกรถ แล้วมันก็จะอยู่ทางหลังตรงนี้โอเคจกไปหรือยังเอ่ยเอ้ยยัง ยังมีใครจก โอเคสวย ขอให้ได้สักถุงนึงอะขอร้องเลย โอ้ ปวดหัวเลยกู พี่ขอสักถุงได้ไหมอะ ไหนไหนมันก็แบบ ตลอไม่มาเออ เดี๋ยวผมขอ นั่งรอตำรวจกัน ไม่มางั้นเราจกนะ จกอีกแม่งเลยมาตั้งใจตั้งใจตั้งสติ โอ้ยเฮียมันเล็กนิดเดียวเอง กดไม่ทันเฮียไม่ไหวเลยว่ะ เฮียขอร้องเถอะขอได้สักถุงอ่ะมันมันยากเกินไปว่ะ เฮ้ยแอดแอดทำใหม่นะแอด มีคนขึ้นมาว่ะ มีถุงเดียวด้วย
หมดยังอ่ะพี่ชาย
ยังยังเอาเลยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พี่ชายไม่จกเหรอ
จกไปแล้วมันพลาดเลยดิมันมีวิธีเทคนิคปะ
โอ้เศร้าเลย เลี้ยงให้คมครับพี่ชาย
โอ้มันอันแรกมันก็มาเลยนิดเดียวอ่ะอันเล็กนิดเดียวอันแรกอะ จะกดโดน
พี่โดนสองอันเลยเหรอ
สองอันเลยดิ
โอ้แบบนี้เศร้าอีก
เศร้าดิ
เอาไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจกให้
งอมแล้ว อะไรนะ
เดี๋ยวผมจกลูกนี้ให้
ลูกไหนมันไม่มีแล้ว
เดี๋ยวลูกเนี้ยลูกเนี้ยผมจกอยู่ไหนเดี๋ยวผมจกให้
เอาเหรอ
ใช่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 ผมเอาให้ผมเอาให้
เอาเลยไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวไปจกที่อื่นดีกว่า
เอาผมสาดจกให้เนี่ย
อ่าได้ได้อ่าอ่าอ่า
โอเค นึกว่า รอแป๊บพี่รอแป๊บรอแป๊บ
น้ำตาจะริดนะนี่ให้เนี่ย
หนึ่งสิบห้าวิ
โอเค เฮ้ยขอบคุณมาก เชี่ยเอาวะ เฮ้ยเขาจกให้ไอ้เชี่ย กูกล้าขนาดไหนดิดูดิ เก็บปูนครับเก็บปูนครับ ถุงหนึ่ง โอเค เอามาอีกต้านหนึ่งอีกต้านหนึ่งขอแก้มือหน่อยท่านผู้ชม เอ้ย อะไรวะเนี่ย อ่ะถ้าถ้าอันนี้ไม่ได้ก็คือจะพอแล้วอ่ะ กูได้ปูนเขามาเนี่ยเออ ตึกแดงหมดแล้วตึกนี้ก็ขี้เกียจไปเอาด้านล่างดีกว่า ด้านล่างน่าจะยังเหลืออยู่ไหม เจ็ดนาทีว่ะ อันนี้ได้ว่ะ อันนี้ได้ขอร้องเถอะขอสักถุงเถอะอันจริงๆโอ้แม่งพลาดได้ไงโอ้ยเหี้ย กูขอแล้วอะ ไม่ยอมอ่ะเหี้ยกูไม่ยอมไม่ยอมเอาอีกเอาอีกขอแก้มือนะผู้ชม ขอแก้มือขอร้องเลย มันมีเคอร์ฟิวกันปะไม่มีว่ะเคอร์ฟิวก็ไม่มีแล้วเราก็ทำอะไรกันวะ หมดยังเอ้ยเอ้ยเหลือเหลือเหลือ ขอร้องเถอะสักถุงสักถุง สักถุง นี่ นี่ เออนี่แหละไอ้เหี้ยตลอมึงอย่ามาด้วยไอ้เหี้ย เพิ่งดีใจไอ้สัตว์เอ้ย ตอรอมากูจบเลยนะเนี่ย อุตส่าห์ได้นะเนี่ย ก็คือตอรอไม่ไล่จริงดินี่สักคันสักคันมาให้หน่อยดิ ไม่มาก็ดีเหมือนกันนะ หลายถุงนั้นนะนี่กูเพิ่งได้เนี่ยถุงแรก เจ็ดแค่ โอเคสวยไป let's go ไปเก็บกัน โอเคกูดีใจแล้วแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราต้องปิดคลิปแล้วนะครับ ไปเก็บของที่กระดาษกลางก่อน โอเคแลนฟ้าเอ้ยแลนขาวนะตรงนี้ เชี่ยได้สองถุงเว้ย เชี่ยถุงหนึ่งก็ให้เขาจกให้ <laughs> โคตรแย่ ไอ้สัสเอ้ย โอเค น่าจะพอแค่นี้นะท่านผู้ชม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะถ้าใครสามารถสมัครสมาชิกให้ได้ก็สมัครให้หน่อยแล้วกันนะ ครับเจอกันครับ บ๊ายบาย